สวัสดีครับผมเจอกันกับแนวทางในรอบดึกนะครับพี่ๆเนาะก็จะเป็นสามลาวก่อนรอบดึกสามัคคีแล้วก็สามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาวอาเซียนนะครับพี่ๆลาวอาเซียนเนาะก็ออกสามทุ่มตรงนะครับส่วนลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งแล้วก็ ลาวสามัคคี วี ไอ พี สามทุ่มครึ่งนะครับชื่นชอบแนวทางในรอบไหนนะครับก็ขอให้พี่ๆปังๆนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้ขออภัยด้วยนะครับผมมาแค่เด่นรองในสองรอบเนาะหลุดไปหนึ่งรอบนะครับ สามัคคีให้หนึ่งกับห้าผลที่ออกสอง สาม สอง ห้า สอง หนึ่งไม่มาท่านใดเอาห้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ห้า สอง นะครับ ลาวอาเซียนนะครับให้สี่กับสามเนาะผลที่ออกสาม แปด หนึ่ง สาม สองนะครับอันนี้ของเราก็ มาแค่เด่นรองเหมือนกันเนาะนะครับสี่ไม่มาท่านใดเอาสามไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สาม สอง ลาวสามัคคี วี ไอ พี ให้ศูนย์กับหกผลที่ออกเก้า เก้า สาม แปด เก้าวันนี้หลุดไปนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเมื่อวาน ส่วนแนวทางในวันที่ยี่สิบแปดนะครับในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดนะครับชื่นชอบรอบไหนเนาะแล้วค่อยติดตามนะครับ สามัคคีนะครับวันนี้ให้ไปที่เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนะครับสายรูดเนาะให้ไปที่เลขเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า สามตัวหนึ่งเจ็ดห้านะครับ ส่วนลาวสามัคคี วี ไอ พี นะครับวันนี้ผม ช่องนี้ผมวางลาวสามัคคี วี ไอ พี เนาะเมื่อวานนี้ผมวางลาวอาเซียนเนาะนะครับวันนี้ วางลาวสามัคคี วี ไอ พี นะครับอย่าดูผิดนะครับพี่ๆอย่าดูผิดเนาะ วันนี้ได้เลขศูนย์กับเลขหกนะครับสายรูด สายรูดอืมเดี๋ยวนะครับผม ผมให้เลขแปดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับพี่ๆ ผมได้เลขแปดนะครับ เนาะแปดกับศูนย์นะครับพี่ๆรูดที่ แปด แปดสาม แปดสามนะครับ แปดสอง แปดหก ศูนย์สาม ศูนย์สอง ศูนย์หก สามตัวนะครับศูนย์ แปดสอง นะครับ ส่วนลาวอาเซียนนะครับพี่ๆสามทุ่มตรงนะลาวอาเซียน ผมได้เลขหกกับเลขศูนย์นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหก หกหนึ่ง หกสอง หกแปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์แปดนะครับสามตัวศูนย์หกแปดนะครับ นะครับผมก็ตามนี้นะครับสำหรับสามลาวก่อนรอบดึกนะครับก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมติดตามแนวทางในค่ำคืนนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ